วันนี้เนี่ยตั้งใจที่จะมา รับฟังสิ่งที่สอนให้กับกลุ่มเนี้ย เมื่อคราวที่แล้ว สอนเรื่อง เราเห็นรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะเนี่ย ลงสู่ให้เราปลงลงสู่ ธาตุสี่ได้ไหม ปกติเนี่ย รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เราเราทั้งหลายจะ ยึดมันเป็นพอใจกับไม่พอใจ ซึ่งมันก็เลยทำให้เรา วุ่นวายไปกับ ซึ่งเราวุ่นวายไปกับโลกใบนี้ โลกใบนี้เนี่ย องค์ประกอบของมันก็คือ ธาตุสี่ และธาตุสี่เนี่ยเอามาประกอบเป็น รูป เสียงกลิ่น รสโผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์อันสุดท้ายกระทบใจ ไม่ไม่มีใครสงสัยนะตรงนี้ นะ ก็สิ่งที่ อยู่ในโลกนี้เป็นธรรมดา แต่ปรากฏว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่เป็นธรรมดา ถ้าเราไปหลงหลงไหลยึดมัน มันจะไม่เป็นธรรมดา นะ ตอนนี้เนี่ย เราใช้เซนส์ของ คณิตศาสตร์เซนส์ของฟิสิกส์ เข้ามาดูสิ่งต่างๆตามที่พระพุทธองค์ทรงแนะนำเนี่ย ก็พอจะอนุโลมลงได้ว่า เห็นมันเป็นธาตุสี่ละ เห็นมันเป็นธาตุสี่เป็น ดินน้ำลมไฟ นะเห็นเป็นธาตุสี่คือของแข็งของเหลวแก๊สและพลังงาน รอบตัวทั้งหมดเนี่ยก็คือสสารและพลังงานนั่นเอง เราเห็นมันหมดอย่างนี้แหละ แต่เห็นแล้ว ทุกคนสงสัยไหมเห็นแล้วทำไมเราต้องไปยึด เราบอกมันเป็นแค่ธาตุสี่รอบตัวไปหมดที่ไหนก็มีธาตุสี่ นั่นเราคุยกันเนี่ยที่ไหนก็มีธาตุสี่ แต่ปรากฏว่าไอ้ตรงที่เป็นธาตุสี่อะ ไม่ทำให้เราทุกข์หรอก สมที่เราทุกข์นั่นเพราะเราไปยึด ไปยึดไอ้ธาตุสี่เหล่านั้น ยึดบ้างเปรียบเทียบบ้างไอ้นี่สูงกว่าไอ้นี่ไอ้นี่ต่ำกว่าไอ้นั่น เนี่ยตรงนี้ต่างหาก พอไปยึดเนี่ยเราเลยทุกข์ นั้นพระพุทธเจ้าก็ สอนให้เราดูสาเหตุ สาเหตุที่เราไปยึดเราไปทุกข์อะเพราะเรามีเรา มีใจของเราเข้าไปยึด ธาตุสี่เขาเป็นเขาอยู่อย่างนั้นนะตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ อดีตมาจากไหนก็ไม่รู้ปัจจุบันจะไปไหนถ้ามันก็ยังเป็นธาตุสี่วนอยู่ในจักรวาลนี้แหละ แต่เราอะลอยมาจากไหนมันก็ยึดอันนู้นฉันเอาอันนี้ฉันเอาอันนี้ฉันจอง เห็นไหมก็คือเราทั้งนั้นเลย เมื่อเราไปจับไปต้องไปจอง ผลที่เกิดขึ้น ธาตุสี่เขาก็เป็นของเขาอย่างนั้น แต่เราพยายามจะไป control เขา มัน control ไม่ได้ ธาตุสี่เขา เขาเป็นตามคุณสมบัติของเขา ซึ่งคุณสมบัติของเขานั้นพระพุทธองค์บอกคืออนิจจังทุกขังอนัตตา นะ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตลอด ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แต่เราเนี่ยไปจับไปจองไปยึด จะไป บงการ แล้วเสร็จแล้วก็บงการไม่ได้ตามใจเราเราเลยทุกข์ นะ สรุปอย่างนี้ทุกคนเข้าใจแล้วนะ เนี่ยเป็นแบบนี้ ตกลงเหตุที่เราทุกข์กันอยู่ เพราะอะไร เหตุที่ต้องทุกข์เพราะอะไร
เพราะมีเราไปยึด เราไปยึด
เพราะเรา เพราะมีเรา ตกลงเราเห็นแล้วเหตุที่เป็นทุกข์เพราะมีเรา พระพุทธองค์ก็เลยให้เรา หาทางวางไง วางเรามันลงไป แต่วางยังไงมันก็ไม่ลง ไอ้วางให้เราตัวเนี้ย วางเราเนี่ยให้มันลงไป มันก็ยังไงก็ไม่ลง ท่านก็เลยเพียรสอนเพียรอะไรต่ออะไร ตามทฤษฎีต่างๆที่เอามาสอนพวกเรา เราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ท่านเลย อธิบายได้อันหนึ่งว่าเหตุที่มีเรา และไปยึดธาตุสี่เนี่ย ก็เพราะเรามีตัวตนมีอัตตา ท่านบอกเปลี่ยนตัวนี้ซะ concept เปลี่ยนอัตตาให้เป็นเมตตา ถ้าเปลี่ยนอัตตาเป็นเมตตา จากการที่จะยึดเป็นให้ ขายออกขายออกไปเรื่อยๆ เออชักได้ ตัวตนเราก็จะบางลง เมื่อตัวตนบางลงทุกข์ก็จะเบาลง นะ จะเห็นว่าพอตัวตนบางลงหรือเบาลง การที่จะไปยึดธาตุสี่มันก็จะบางลงด้วย แต่ แต่ยังไงก็บางไงก็เป็นแค่ขั้นตอนในการปฏิบัติอันหนึ่ง ที่เราใช้ทาน นะ ทานแล้วก็บวกเดินจงกรม นะ ทาน ศีลสมาธินั่นแหละ นะ ต้องมีทานนำหน้าทานศีลสมาธิ เพื่อวางให้มันเบาลงเบาลง เบาลงไปเรื่อยๆ แต่เผลอปั๊บยึดอีก เพราะเบายังไงก็ตาม ทานเบาลงเบาลง ตัวตนก็จะบางลงไป แต่มันไม่จบไม่สิ้นสักทีตัวตน นะ ตั้งแต่สมัยพระพุทธองค์มาหรือก่อนพระพุทธเจ้ามาเนี่ย ทุกคนก็รู้แล้วว่าตัวไอ้ตัวตนเนี่ยเป็นตัวแสบ ก็พยายามจะให้ไอ้ตัวตนเนี่ย มันล้มหายตายจาก ตัวตนของเราเนี่ยให้มันล้มหายตายจาก ทำกันยังไงมันก็ลุกขึ้นมาเป็นผีดิบขึ้นมาทุกที ทำกายนี้ให้ตายตัวตนก็ไปเกิดใหม่ นะ ให้ตัวตนตัวเนี้ย นี่ท่านก็เลยต้องค่อยๆมาดูที่มันมันทำงานยังไง ค่อยๆมาดู ดูศึกษามัน ปรากฏว่าพอตัวตนมันบางสุดท้ายแล้วเนี่ย นะบางลัทธิก็ใช้ ภาวนา บางสุดแล้วเนี่ย ใช้สมาธิ วางให้มันว่างไปเป็นลม บางลัทธิ ไปเป็นลมหมดไหม ไม่หมดมันก็ลอยไปกำลังสมาธิกดไว้ที่เรียกว่าหินทับหญ้า พอหมดกำลังเวลาเราตายจากโลกนี้ไปแล้วกำลังที่เราเอาไปกด กดอัตตาตัวเนี้ยมันก็จะค่อยๆเสื่อมไปเรื่อยเสื่อมไปเรื่อย ตัวตนก็จะขึ้นใหม่ ตรงเนี้ยที่เขาเรียกว่ารูปประพรหม ทีนี้ไอ้รูปประพรหมตัวเนี้ยมันจะมีสองสองชนิด รูปประพรหมแบบมีความรู้ ว่าตัวตนถ้าไม่มีทานประกบมันไว้มันจะยึดเป็นอัตตา นะถ้าไม่มีความรู้ตรงนี้คือใช้ สมาธิกดข่มไปตลอดเลย อันนี้เขาเรียกว่า พรหมลูกฟัก แต่ถ้าไอ้ตัวตนตัวนี้ อ่าไอ้ไอ้ ที่ที่กดโดนกดข่มไว้เนี่ย มีความรู้ว่า ให้ต้องเอาเมตตาประคองไว้ตลอดไม่งั้นตัวตนจะขยายตัวขึ้น แต่ก็ยังไม่หมดเอาเมตเอาเอาสมาธิกดข่มไว้ ไอ้ตัวตนตัวนี้เขาเรียกว่าอรูปพรหม คือไม่มีรูปแต่ยังมีอัตตาอยู่บางๆแล้วก็ไม่ไม่ไม่เราไม่ไม่ปล่อยให้มันขึ้นมาเป็นตัวตนเอาเมตตาประคองไว้ มันก็จะเป็นอรูปพรหมห้าชั้น อวิหาอัตตปาสุทักษาสุทักสีอัคคณิตาแต่ละชั้นใช้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้ นะ <laughs> เนี่ยก็เพื่อเข้าสู่ ความไม่มีตัวตนเรียกว่าพระอรหันต์ นะแต่เสร็จแล้วเนี่ยเนื่องจากพวกเราโชคดี เรามาเกิดทัน ที่พระพุทธเจ้ายังมีคำสอนให้เราได้ศึกษาอยู่ ท่านก็เลยบอกเอ้าท่านให้วิชาอันหนึ่ง เรียกว่าอินทรีย์ห้าพละห้า วิชาของพระพุทธเจ้าอินทรีย์ห้าพละห้าเอาวิชาเนี้ยมันจะไปวางตัวตน เนี่ยว่าวางยังไงก็มาดู นะ พอเรา ตัวตนเราบางเฉียบแล้วเข้าใจนะ ตัวตนบางแล้ว นะเจริญเมตตาเต็มที่แล้วบางเฉียบแล้ว แต่นี้เราก็ภาวนาไปเรื่อยๆประคองไว้อย่างนี้ก่อน นี้เราก็ไปดูที่ว่า พระพุทธองค์จะสอนอะไรเรา ถ้ายังไม่สอนเราก็จะไปได้แค่นี้ เพราะว่าถ้าเราไปสามารถหาวิธีวางตัวตนได้ เราก็เป็นศาสดาองค์เอกของโลกเหมือนกัน เข้าใจนะ ถ้าเรายังหาไม่ได้ เราก็ต้องประคองไว้อย่างเงี้ย นะ แล้วก็ไปค้นหาว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้ตรงไหนบ้างไปเรื่อยๆ เพื่อเอาวิชานั้นมาวางตัวตน ที่บางๆ ที่บางๆนี่แหละ เห็นไหมอย่างเงี้ย ในตัวอย่างของพระพุทธองค์ พระเทวทัตเนี่ย ท่านยังบอกว่าเนี่ย เธอจะได้สำเร็จเป็น พระปัจเจกพระพุทธเจ้า นามว่าอธิสาระ แต่เมื่อไหร่ไม่รู้ อีกยาวเหยียด เห็นไหม ก็คือ พระ พระเทวทัตภาวนาด้วยวิธีนี้ ใช้ความ แข็งแกร่ง ใช้ความเครียดเข้าไปกดข่ม ทุกอย่างจะต้องทรมาน บีบอัตตาอย่างเต็มที่ไม่ให้อัตตามันดิ้นเลย นะ มันก็จะไปเป็นปัจเจกอีกอันหนึ่ง ชื่ออติสาระ แต่ยาวนาน นะ แต่วิชาของพระพุทธองค์บอกถ้าเป็น สาวกภูมิเนี่ย เอาวิชาท่านไปใช้สำเร็จในชาติเดียว เราก็เหมือนดูท่านเหมือนคุย <laughs> แล้วเราก็เอ๊ะไปยังไงวะชาติเดียวด้วย นะ แล้ว ถ้าเท่าที่ตามค้นมา ก็จะเจออันหนึ่งท่านบอก ถ้าภาวนาด้วยมหาสติปัฏฐานสูตร นะ ก็จะสามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ อันนี้มหาสติปัฏฐานสูตร ค้นไปค้นมาก็คือมรรคมีองค์แปด อ้าวได้มรรคมีองค์แปดแล้วก็คือมหาสติปัฏฐานสูตรละ แล้วยังไปไปพระอรหันต์ไม่ได้ ปรากฏว่า มหาสติปัฏฐานสูตรหรือ มรรคมีองค์แปดคือปิติหัวใจเต้นลมหายใจออกเนี่ย มันก็คือ วิริยะสติสมาธิ นะมันจะเป็นสายเข้ามานี้ อ้าวตอนนี้ ศรัทธาต่อพระพุทธองค์เราบอกเราศรัทธาแล้ว เพื่อศรัทธาวิริยะสติสมาธิเดี๋ยวปัญญามันจะอ๋อ มันจะอ๋อยังไงยังไม่รู้เรานี่เรา ตาม ตามไล่ลายแทงมาจะเป็นแบบนี้ อ้าว ตอนนี้มาดู ศรัทธายังไงไม่รู้ พวกเราก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆตามคำสอนของท่านนะ วันใดวันหนึ่งเราก็คิดว่า โจทย์อันนี้คงจะเปิดเผยออกมา แล้วเสร็จแล้วก็เปิดเผยจริงๆอ่ะ นะมีโยมคนหนึ่ง ภาวนาเหมือนพวกเราเนี่ยแหละอยากเอาจริงเอาจังหนักแน่น ก็มีมรรคมีองค์แปดอย่างเต็มที่ มองเห็นพระพุทธเมตตาก็ยิ้มกับท่านอยู่แล้ว เพราะใจเป็นทาน ปรากฏว่า ขณะที่นั่งไหว้พระพุทธเมตตานั่งสวดมนต์ภาวนาอยู่ ด้วยความเคารพ ปรากฏว่าอวัยวะเพศชายลอยมาจากหน้าพระพุทธเมตตา ก็ตกใจมาส่งอารมณ์ ก็เลยยังไม่ทันส่งอารมณ์ รีบไปเดินจงกรมอ่ะ หรือว่าตัวเองทำความเพียรน้อยไป จิตไฟต่ำ ก็ไปเดินจงกรมอะไรต่ออะไร มันก็ไม่หายคาบเคลือบแคลง เพราะว่าจิตตัววันนั้นมันบริสุทธิ์อะ มันตั้งใจ มันไม่ได้มีเรื่องนี้มานานแล้ว เพราะอายุก็มากแล้ว เออ ก็เลยเดินจงกรมอีกสองวัน ไม่ได้หลับได้นอนเนี่ยนะ แล้วก็แก้ปัญหาตัวนี้ไม่ได้ ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ไง ว่ามัวแต่คิด คิดก็คือสังขารนี่ ก็มาปรึกษาเรา โทรมาปรึกษา เราก็โอ้ยเราได้คำตอบแล้ว ก็คือที่เราบอกว่าพระพุทธองค์สอนว่า ให้มองรูปเสียงกลิ่นรส มองรูปอะ เอารูปอย่างเดียวก่อน ให้มองไปสู่ธาตุสี่ เราก็มองไปสู่ธาตุสี่นะ แต่เราธาตุสี่เราที่ให้ไปอะ เรายังมีอันนี้เราชอบ อันนี้ธาตุสี่เราไม่ชอบ อันนี้เราให้ความหมายสูง อันนี้เราให้ความหมายว่ามันต่ำ เห็นไหม เรายังเอาธาตุสี่มาปรุงเป็นโลกธรรมอยู่นะ เมื่อ เมื่อใจเรายังปรุงเป็นโลกธรรมอยู่ มันก็เลยมีไอ้ตัวที่ปรุงเป็นโลกธรรมคืออัตตาที่เราบางๆนั่นแหละ เป็นตัวปรุงไม่เป็นมาเป็นโลกธรรม อ้าว แต่นี้จะทำไง เมื่อเห็นแล้วว่าอัตตาบางๆนะ ก็นั่งแค่ประคองมันไว้เฉยๆ ไม่รู้จะทุบมันยังไง เพราะถ้าทุบไอ้อัตตามันก็จะมีผู้ทุบก็เราอีก ก็คือสังขารจากความคิดที่ไปทุบ มันไม่จบไม่สิ้นน่ะ ไอ้ทำลายก็ผู้มีผู้ทำลาย ก็นั่งภาวนาไปนะ หาวันเวลาที่จะฟุก ปรากฏว่าพอท่านแสดงอาการอันนี้ออกมา อวัยวะมันออกมา ท่านก็นั่งตีโพยตีพายว่าถูกอะไรเล่นงานหรือเปล่านะ กลายเป็นวิตกจริตไปเลย เราก็เลยบอกว่านั่นไง พระพุทธองค์ได้มาแสดงให้แล้ว ว่าที่เราพูดกันว่าเราเห็นธาตุสี่เสมอกัน ไม่มีสูงไม่มีต่ำอ่ะ ก็สิ่งหนึ่งที่มันออกมาจากหน้าท่าน มันก็คือธาตุสี่ ใบหน้าของท่านก็ธาตุสี่ที่นั่งยิ้มอยู่นะ แล้วเราให้ความเสมอภาคกันไหม เราไม่ให้ เราให้อีกอันหนึ่งลามก อีกอันหนึ่งเป็นพระพักตร์ที่มีความเมตตาที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด เอานี่ไงเราไปให้ความหมายสูงต่ำนะ เมื่อเราเห็นอย่างนี้ เนี่ยพระพุทธองค์แสดงให้ดู เมื่อใจเราน้อมรับว่าพระพุทธองค์แสดงให้ดู เพราะจริงๆแล้วมันไม่มีทางจะเกิดงี้ได้ เพราะเราศรัทธาต่อท่านมาก ก็ถึงเวลาอันหนึ่ง ท่านแสดงให้ดูอย่างนี้แหละ ความศรัทธาเราจะเชื่อมั่นเลยโอ้ท่านแสดงให้ดู ว่าธาตุสี่เสมอกัน แต่เนี้ย ถามใจเราที่เรายอม ยอมรับไหมว่าธาตุสี่มันเสมอกัน ถามใจถึงทุกคนดูเอง มิ้นยอมรับไหม ว่ามันเหมือนกัน เลย พอยอมรับเนี่ย ผลจากการยอมรับเนี่ยมันเลยไม่มีตัวที่ไปบงการ ว่าอะไรสูงอะไรต่ำ ไอ้ตัวที่ไปบงการคือ คืออะไร ตัวตนเรา ตกลงตัวตนเราถูกทำลายไปด้วย อินทรีย์ห้าพละห้า ถามว่าตัวใดทำลายไม่รู้ มันส่งไปด้วยกระบวนการอินทรีย์ห้าพละห้าไอ้ปัญญาสุดท้ายเนี่ยมันปิ้งออกมาอย่างนี้ แต่จะเห็นจะจะว่าไอ้นี่ไปฟาดฟันไม่ใช่ ปัญญามาอ๋อเหมือนกับอะคิวมิดิสเห็นยูเรกาแหละ ก็ออกมาอย่างนี้ เนี่ยปัญญาเป็นแบบนี้ออกจากความคิดไหม ไม่ใช่ เห็นไหม เนี่ยมันอย่างนี้ นะอันนี้คือรูป เคยเคยเห็นรูปเป็นธาตุสี่เสมอกันเพราะไม่มีตัวตน ไปแบ่งแยก นะอันเนี้ยตัวตนก็หายไป ตรงเนี้ยพอตัวตนหายไปเราก็แอพพลายต่อไปเลย ถ้าเราเราก็ดูว่าตัวตนหายไปเพราะอินทรีย์ห้าพละห้า นะรูปพอดีวันนั้นนะมีคนส่งอารมณ์มาอีกอัน เขาจะให้เราเข้าใจทั้งหมดนั่นเอง ไอ้นั่นคนเป็นเสียงทำงานอยู่ในระบบราชการ นะก็เกิดเก่ง เป็นด็อกเตอร์ด้วย <laughs> เก่ง ก็เก่งเนี่ย การได้ได้การโปรโมทก็ ก็ก็ ก้าวหน้ากว่าเพื่อน มันก็จะถูกเป็นที่เพ่งเล็งอิจฉาริษยา นะไอ้คนที่อิจฉามันก็เอาไปหา คนเรามันจะ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม เออมันก็จะหาที่ด่า ไปด่าไปโพธนาไม่ ไม่อะไรต่ออะไร พอด่าไปเรื่อยๆด่าไปบ่นด่าคนด่าฝากไปคนนู้นด่าฝากไปเดี๋ยวก็ไปเข้าหูเจ้าของ เจ้าของก็ภาวนาอยู่ ก็เกิดเอ๊ะ ก็วางเออวางว่ามันเป็นกรรม มันก็ไม่ วางเป็นกรรมมันก็แค่ ไอ้ตัวอัตตามันแค่วางวางแต่มันก็ยังแหว่งแหว่งอยู่ ว่าไอ้คนนี้นินทา มันก็ยังวางไม่ได้มันก็คาใจตลอด นะ ทีนี้ จนกระทั่งเขามาส่งอารมณ์เรา วางไม่ได้สองวันสามวันวางไม่ได้ เราก็บอก จำเรื่องที่พระพุทธเจ้าไปเมตไปไปบิณฑบาตกับพระอานนท์ได้ไหม ที่ไปใส่บาตรแล้วไอ้ชาวบ้านมันเข้าแถวยืนด่า อ้าวยืนด่าแล้วไงล่ะ ก็บอกก็ขนาดพระพุทธเจ้ายังโดนด่าเลย แล้วภาษาอะไรตัวเราเท่าหนูอะ ทำไมถูกคนเขานินทาบ้างเป็นไรไป แค่นั้นจิตมันอ๋อพระพุทธเจ้ายังโดนเลยมันเลยปล่อย อัตตาตัวตนมันเลยปล่อยตัวเองเนี่ยปล่อย นะนี่เสียง นะ เนี่ยมันปล่อยอย่างเงี้ย แต่ลงเสียงมันก็กลายเป็นเสียงลมลมแรงเป็นเสียงจิ้งหรีดนกหนูปูปลาก็ช่างหัวมันดิเสียงอะไรก็ได้ ไม่มีเราไปให้ความหมาย มันจะมีใครเจ็บใจไหม เห็นไหม ตกลงไอ้ที่เราทุกข์ก็เพราะมีเรา พอเรามันหายไปนี่รูปเสียงแล้ว พอสรุปไปยังไง กลิ่นรสโผฏฐัพพะมันก็เหมือนกัน นะก็วางได้หมด แล้วเสร็จแล้วไปวางธรรมลม ธรรมลมไม่ให้มีราคะ ไม่ให้มีโทสะ ไม่ให้มีโมหะให้อยู่กับปัจจุบัน จิตอยู่กับปัจจุบันตรงธรรมอารมณ์ วางตรงนั้นอีกทีหนึ่ง มันก็จะว่าง ว่างไปหมด อวิชชามันดับ ดังนั้นตัวอารมณ์ที่ใจก็เลยไม่มีแต่ตัวใจวางที่รูป ตัวอารมณ์ธรรมอารมณ์ วางด้วยปัญญา นัดเข้าใจไหมเนี่ย ตัวธรรมอารมณ์อ่ะ มันไม่มีอัตตาไปรองรับ เพราะ ตัวอัตตามันไปอยู่ที่รูปหมด วางด้วยวางด้วยอินทรีย์ห้าพละห้า แต่ ธรรมอารมณ์มันคืออารมณ์อารมณ์ถูกวางด้วย ราคะโทสะโมหะด้วยหนึ่งสายใย บัดสายใยวางแล้วก็เห็นโทสะตามความเป็นจริง แล้วก็พอเห็นตามความเป็นจริงโทสะก็จะวาง แล้วก็อยู่กับปัจจุบันโมหะก็จะวาง อารมณ์ก็เลยไม่มี นะตัวแต่ตัวตนมันไม่มีเมื่ออารมณ์ไม่มีมันก็ไม่ไปปลุกตัวตนขึ้นมา ส่วนตัวตนนะวางด้วย ตรง ตรงรูป เราคิดว่าน่าจะหมดจดแล้ว นะ เนี้ย แกะรอยมาได้แค่นี้ที่เอามาสอน นะ ใครใครช่วย ลองแกะกันต่อก็ได้เพื่อจะมีทางเดินต่อ เพราะมันไม่มีในตำราทั้งสิ้นเลยก็ตตำราก็จะตามอย่าง ที่นัดส่งมาให้เติมมันก็จะ อธิบายตามนี้หมดเลย นะเป็นตำราทำชั้นสูงจะมาอยู่ตรงนี้หมด นะแต่ก็ ลองดูถ้ามีค้นต่อมาได้ เอานี้เทปอันนี้ก็เดี๋ยวให้ปุ้ยไปด้วย ให้ปุ้ยอะ
ครับ
นะ แล้วดูที่เผื่อเขาจะหาอะไรได้ดีกว่านี้ เพื่อมาทำตำราอันนี้ให้คอมพลีท นัดก็ทำหน้าที่เก็บมารวบรวมนะ เพื่อจะลงพุทธศาสนาไปอีก สองพัน กว่าปี ลายแทงคำสอนของพระพุทธองค์ที่เราค้นมาปฏิปต่อเนี่ย ถ้าไม่มีพุทธศาสนาจะไป สองพัน กว่าปีนี่ลำบาก แต่ถ้ามีเนี่ยไปได้นะ เนี่ยก็เราเต็มความสามารถเราก็ทำได้แค่ เพราะตอนนี้เราก็หนักแล้ว เจ็ดสิบ กว่าแล้ว เจ็ดหกแล้วนะ ก็แค่เอาสิ่งที่ค้นได้ตรงนี้ เผยแพร่ไปกับนักปฏิบัติทั้งหลายก่อน และนักปฏิบัติทั้งหลายก็ไปต่อเติมส่วน ถ้ายังพอมีทางเดินไปหาส่วนที่ยัง ยังไม่ได้คำตอบเอามาเติม แต่ถ้าได้คำตอบในใจพอใจแต่ละคนแล้ว ไม่มีใจเหลือแล้วก็เอาตรงนั้นไปก่อน เพราะอย่างน้อย ถ้ามันไม่ถึงพระอรหันต์ก็เป็นอรูปภพแบบมีปัญญาถึงขั้นใกล้ๆสุดท้ายอยู่แล้ว
ครับ
นะเนี่ยก็ต้องเป็นทีมรวมกันอย่างนี้แหละ ช่วยกัน ทีมที่ผู้ที่มีปัญญา แต่ถ้าใช้คนใดคนหนึ่งค้นหาเนี่ยไม่มีทางเลยอ่ะทั้งหมดก็ขอจบวันนี้เอาแค่นี้ ทีนี้ใครจะถามอะไรก็เอาไป